ยูนิลีเวอร์ผู้นำด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางผ่านแบรนด์โอโมนำโดยนางสาวธนาวันสิริวรพัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผ้าและผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มบริษัทยูนิลีเวอร์ประเทศไทยค่ะ ควงพรีเซนเตอร์สุดฮอตพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรรวมท้าพิสูจน์ความขาวในกิจกรรมโอโมลิมปิกชิงแชมป์ผ้าขาวจ้าแบบตัวพี่ ชวนเปิดประสบการณ์ใหม่กับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผ้าสูตรผ้าขาวที่ดีที่สุดจากโอโมค่ะ กับ 2 สูตรโอโมพลัสไวท์ชนิดน้ำเข้มข้นและโอโมพลัสไวท์สูตรผงเข้มข้นค่ะ ภายในงานยังมีการแข่งขันโอลิมปิกชิงแชมป์ผ้าขาวจ้าแบบตัวพี่ กิจกรรมท้าพิสูจน์ความขาวจ้าที่ทางโอโมยกขบวนนำผลิตภัณฑ์โอโมพลัสไวท์ผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวสูตรที่ดีที่สุดจากโอโมมาท้าพิสูจน์กับกิจกรรมสุดมันค่ะ
ขาวแล้วขาวอีกขาวยิ่งกว่าขาวอีกขาวเวอร์ขาวปังขาวแบบโอโมพลัสไว เป็นแบบว่ากิจกรรมแบบว่าก่อนแบบโอลิมปิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยโอโมก็เลยจัดกิจกรรมเป็นโอโมลิมปิกครับผมก็ให้ผู้โชคดีมาเจอกับพีแล้วก็มาร่วมกิจกรรมเล่นกีฬาสนุกๆกันครับผมทุกคนก็คือแบบเล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายมากก็งงนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าสนุกดีครับก็ดีใจครับก็จริงๆเป็นปีที่2แล้วที่อยู่กับทางโอโมมาครับผมผลิตภัณฑ์โอโมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พีเลือกใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างนี้แบบชุดนักเรียนต่างๆที่แบบเห็นว่าแบบอุ๊ยขาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เราได้เจอรักแท้ก็มาจากโอโม เพราะว่าเสื้อเราขาวไง คนก็จะเห็นเรา ครับผมก็สำหรับ โอโม Plus White นะครับผมก็ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเป็นตัวฮิตของทางโอโมเลยครับก็ทำให้ผ้าเนี่ยขาวกระจ่างใสนะครับผมและที่สำคัญคือหอมยาวนานถึง 4 สัปดาห์ใช่ซักแล้วมันอับใช่ไหมครับปกติตัวเจอแบบว่าตัวโอโมไปเป็นสูตรน้ำนะครับผมบอกเลยว่าไม่อับแน่นอนครับแล้วก็หอมยาวนาน 4 สัปดาห์แน่นอนครับก็ฝากสำหรับเป็นโอโม Plus White นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทางโอโมอีกหลายอย่างเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยครับสำหรับโอโม Plus White ครับ